พาไปเที่ยวท่าปอมคลองสองน้ำจังหวัดกระบี่กันค่ะท่าปอมคลองสองน้ำตั้งอยู่ที่ตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบี่ท่าปอมเป็นชื่อที่ชาวตำบลเขาครามใช้เรียกผืนป่าที่ติดเชิงเขาหนองเคียนและเขาท่าปอมไม่เพียงแต่เป็นป่าทึบเขียวชอุ่มตลอดปีท่าปอมยังเป็นต้นกำเนิดของลำคลองยาวประมาณห้ากิโลเมตรที่มีน้ำใสราวกับแก้วผลึกแล้วไหลออกสู่ทะเลอันดามันด้วยมาถึงเราก็เดินเข้าไปซื้อตั๋วกันเลยค่ะค่าเข้าผู้ใหญ่คนละยี่สิบบาทเด็กคนละสิบบาทอย่าลืมพกน้ำเปล่าขวดเล็กๆติดตัวไปคนละขวดด้วยนะคะเพราะเราจะเดินชมธรรมชาติกันแบบยาวๆเลยภายในท่าปอมคลองสองน้ำจะมีสะพานยาวเจ็ดร้อยเมตรไว้สำหรับเดินศึกษาธรรมชาติทางเดินศึกษาธรรมชาตินี้ทำให้นักท่องเที่ยวได้เห็นพันไม้ขึ้นมากมายต้นน้ำของที่นี่ด้วยความที่เป็นน้ำผุดทำให้เป็นแหล่งระบบนิเวศแบบป่าพรุป่าดิบชื้นและป่าชายเลนติดกับทะเลท่าปอมคลองสองน้ำจึงเรียกได้ว่าเป็นความ unseen จากธรรมชาติอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะป่าพรุป่าดิบชื้นกับป่าชายเลนอยู่ด้วยกันอย่างไม่มีสิ่งไหนมาทำลายกันมีความหลากหลายทางธรรมชาติเป็นอย่างมากและเป็นแหล่งศึกษาเชิงนิเวศวิทยาอย่างดีเลยค่ะในตอนที่น้ำทะเลลงน้ำจืดจากคลองจะไหลสู่ทะเลทำให้คลองนี้กลายเป็นคลองน้ำจืดน้ำในคลองก็จะใสราวกับกระจกสีเขียวอมฟ้ามองแล้วสวยงามมากๆส่วนในตอนที่น้ำทะเลขึ้นน้ำทะเลจะไหลเข้ามาในคลองและจะทำให้คลองกลายเป็นน้ำเค็มและน้ำกร่อยน้ำก็จะขุ่นปลาทะเลจะพากันว่ายน้ำเข้ามาหาอาหารในคลองและกลับไปในตอนที่น้ำทะเลลงเลยเป็นเหตุผลของชื่อท่าปอมคลองสองน้ำเพราะน้ำทะเลที่ขึ้นและลงทำให้ท่าปอมกลายเป็นทั้งคลองน้ำจืดและคลองน้ำเค็มนั่นเองค่ะเมื่อเดินไปได้ไม่นานก็จะเจอกับบ่อน้ำใสสีฟ้าอมเขียวที่สวยอย่างน่าอัศจรรย์อยู่ตรงหน้าแต่ถึงแม้ว่าน้ำจะใสมากก็ห้ามนำไปดื่มและกินนะคะเพราะมีปริมาณสารหินปูนอยู่ในน้ำสูงมากจะเป็นอันตรายได้ค่ะจุดนี้ทำให้เราเห็นความนิ่งของน้ำที่ใสในแอ่งความใสราวกระจกทะลุทะลวงสู่พื้นด้านล่างจนเห็นกรวดหินดินทรายทุกเม็ดขณะเดียวกันรากของต้นชมพู่น้ำพันเกี่ยวเลี้ยวลดไปมาตลอดลำน้ำช่วยเสริมเสน่ห์ให้แอ่งท่าปอมเป็นทวีคูณเลยค่ะส่วนใครที่อยากชมธรรมชาติที่แตกต่างจากการเดินชมบนสะพานที่นี่เขาก็มีบริการพายเรือแคนูใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะจะพายเองหรือให้เจ้าหน้าที่พายให้ก็ได้สามารถติดต่อด้านหน้าทางเข้าได้เลยค่ะเมื่อพ้นแอ่งท่าปอมและต้นน้ำมาแล้วบริเวณคลองท่าปอมที่ไกลออกมาก็ได้จัดพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำกันด้วยซึ่งอากาศร้อนๆแบบนี้เราว่ามันคงจะฟินสุดๆไปเลยเนอะเดินออกมาตรงลานจอดรถก็จะมีร้านอาหารเครื่องดื่มให้บริการมากมายส่วนใหญ่ที่ขายดีก็จะเป็นน้ำปั่นเลยค่ะเราประทับใจที่นี่มากๆอยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ